ด้านทีมกู้ภัยทางทะเลพัทยาช่วย สิบห้า ผู้ประสบภัยจากเรือตังเกอับปางกลางคลื่นลมแรงหลังลอยคอนานกว่า เจ็ด ชั่วโมง ทุกคนปลอดภัยนะคะ มีเพียงไตเรืออาการสาหัสค่ะ ความคืบหน้าเหตุเรือตกปลาอับปางกลางทะเลบริเวณระหว่างเกาะล้านกับเกาะมารวิชัยจังหวัดชลบุรีเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางศูนย์วิทยุฝ่ายป้องกันภัยพิบัติทางทะเลเมืองพัทยาพร้อมกับกู้ภัยทางทะเลและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุมีเรือประมงตังเกสองชั้นล่มกลางทะเลมีผู้ประสบภัยลอยคอกว่าสิบคนค่ะจึงได้ระดมเรือยางและเรือสปีดโบ๊ทออกค้นหาขณะที่ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสภ.เมืองพัทยาและรถพยาบาลตั้งจุดสแตนบายบนฝั่งเพื่อเตรียมรับผู้รอดชีวิตในช่วงเวลานั้นอ่าวพัทยามีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรลมแรงและกรมเจ้าท่ายกธงแดงห้ามเรือออกจากฝั่งเบื้องต้นทราบว่าเรือประสบเหตุคือเรือกอทะเลทองซึ่งออกจากท่าเรือแหลมบาลีไฮตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกามุ่งไปเกาะมารวิชัยโดยมีไตเรือและผู้โดยสารรวม สิบห้า คนระหว่างทางเครื่องสูบน้ำเกิดขัดข้องค่ะไตเรือได้ลงไปซ่อมซึ่งในขณะเดียวกันคลื่นลมแรงซัดตัวเรือจนพลิกคว่ำอย่างรวดเร็วทำให้ทุกคนต้องลอยคออยู่กลางทะเลนานกว่า เจ็ด ชั่วโมงจนกระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมกู้ภัยพบผู้ประสบภัย สิบสาม คนลอยคอเกาะกลุ่มกันอยู่กับถังน้ำแข็งห่วงยางและถังน้ำมันโดยมีชาย สิบเอ็ด คนหญิง หนึ่ง คนและเด็กชาย หนึ่ง คนทุกคนอยู่ในสภาพอ่อนล้าหนาวสั่นบางรายสำลักน้ำนะคะทีมกู้ภัยจึงเร่งนำขึ้นเรือและส่งต่อให้หน่วยแพทย์ดูแลส่วนไตเรือเกิดหมดสติหลังถูกนำขึ้นเรือต้องปฐมพยาบาลเร่งด่วนก่อนนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะโดยพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ยังพบผู้รอดชีวิตอีก สี่ คนซึ่งว่ายน้ำเข้าฝั่งเกาะมารวิชัยเพื่อขอความช่วยเหลือถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันทำให้ยืนยันแล้วว่ามีผู้ประสบภัยทั้งหมด สิบห้า คนและปลอดภัยทุกคน หนึ่งในผู้ประสบเหตุนายณัฐวุฒิศรีหามาศอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังนะคะว่าขณะเรือแล่นอยู่กลางทะเลไตเรือนะคะไปซ่อมเครื่องปั๊มน้ำที่หยุดทำงานแต่ว่าคลื่นลมแรงทำให้เรือหันขวางกระแสคลื่นและถูกซัดจนตะแคงอับปางทุกคนต้องรีบกระโดดหนีและลอยคอจนถึงเวลาช่วยเหลือโดยมีสี่คนยอมเสี่ยงว่ายน้ำไปเกาะค่ะเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่จนทีมกู้ภัยเข้าช่วยทันเหตุการณ์เจ้าหน้าที่จะสอบสวนหาสาเหตุอุบัติเหตุอย่างละเอียดต่อไปค่ะ
ตั้งแต่เก้า เก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมงสาเหตุอะไรที่มันล่มอ่ะพี่
เห็นทางเขาบอกเห็นเห็นทางเรือเขาบอกว่าอะไรปั๊มน้ำมันมันมันไม่ทำงานเขาบอกว่าน้ำมันน้ำมันน้ำมันอะไรเพิ่มเหมือนแล้วแบบเรือโคลงเคงแล้วมาเสร็จแล้วแล้วเรือเขาก็ชะลอแล้วเขาก็ไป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 ดูไปดูปั๊ม แล้วพักหนึ่งคลื่นก็ซัด หนึ่งสองก็ตูมก็ตูมเลยไปกันทั้งหมด
หนึ่งตัวครับ ต้องไป advance
ของพวกผมนี่ สิบสามคนได้นะครับครับผม
ที่
ผมของผมมาสี่แล้วก็ลอยคอเก้าคนเมื่อวานคนนู้นก็ก็โทรโทรถามแล้วว่าออกได้ออกได้ไหมเขาบอกออกได้
อาการหนักอะครับ
เขาบอกเนี่ยพวกพวกผมก็เลยเออในเมื่อเขาเขาออกออกได้พวกผมก็เลยไป ครับผมกลางทะเลยัน ยันประมาณ บ่ายสองแล้วแล้ว กลุ่มกลุ่มเลยครับบ่ายสองประมาณบ่ายสองแล้วพวกผมก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าลอยอย่างนี้ไม่ไม่มีใครช่วยพวกผมก็เลยตัดสินใจออกกันมาสี่คน และเอาเอาเอาโทรศัพท์ที่กันน้ำมาขึ้นขึ้นมาที่เกาะขึ้นเกาะก็บ่ายสามครับก็คือว่าพวกผมก็โทรโทรโทรเรียกโทรโทรแจ้งอะครับ ครับผม